สวัสดีค่ะ จากวิดีโอคลิปที่แล้วนะคะ ครูได้บอกว่าครูต่อดอกขึ้นมา3ดอกนะคะ ดอกที่1ดอกที่2นะคะ แล้วก็3ดอกแถวที่1แถวที่1กับแถวที่2เนี่ยครูจะต่อให้เป็นวงกลมเลยนะ พอแถวที่3เนี่ยครูจะต่อแบบนี้ ครูไม่ได้ต่อให้มันเป็นวงกลมนะคะ แต่ครูจะต่อโดยการที่จะแยกชิ้นนะคะ จะแยกชิ้นด้านที่เป็น รอบวงแขน นะคะ จะแยกชิ้นด้านที่เป็นรอบวงแขนสองด้านเลยนะคะ เราจะทบแบ่งครึ่งแล้วเราก็จะแยกชิ้นแบบนี้ หลังจากที่แยกชิ้นแบบนี้แล้ว ครูก็จะต่อขึ้นไปอีกหนึ่งดอก โดยการเชื่อม เป็น รอบแขนนะคะ ครูก็จะต่อขึ้นมาอีกหนึ่งดอก อันนี้แถวที่3นะ ครูต่อแยกชิ้นแล้วครูก็จะต่อเชื่อมไปอีกหนึ่งดอก พอหลังจากที่ครูต่อเชื่อมไปอีกดอก ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เห็นไหมคะว่าอันนี้มันจะเป็นรอบวงแขน อันนี้เป็นวิธีการถักเสื้อแบบง่ายๆนะ แบบง่ายๆเลย อันนี้แถวที่3ซึ่งครูไม่ได้ต่อเชื่อม แต่ต่อแยกเห็นไหม แล้วก็ต่อเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งดอก ลักษณะของงานตัวนี้มันก็จะได้เป็น รอบวงแขน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบคอละ ถ้าสมมติว่าใครอยากได้รอบวงแขนที่มันใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเสื้อแบบโปโลอะแบบใส่สบายๆ ถ้าใครอยากได้รอบวงแขนที่ใหญ่ๆ ก็แทนที่จะต่อตัวนี้หนึ่งดอก เราก็จะต่อ ขึ้นไปอีกด้านละหนึ่งดอกก็ได้นะคะ ตรงช่วงแขนตรงนี้มันก็จะใหญ่ๆนะคะ มันก็จะเป็นเสื้อแขนโปโลใหญ่ๆหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะมาต่อความยาว เราจะมาต่อความยาวของแขนกัน ว่าเราอยากได้ความยาวของแขนยาวเท่าไหร่ โดยวิธีการต่อเชื่อม อันนี้เราจะต่อเชื่อมคราวนี้เชื่อมให้เป็นวงกลมได้ นะคะ เชื่อมให้เป็นวงกลมเหมือนรอบตัวเสื้อ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในที่นี้นะคะ ครูจะต่อเพิ่มมาหนึ่งดอก นะคะ อันนี้ทำให้เป็นวงกลมนะ ครูก็ต่อเพิ่มมาหนึ่งดอก หรือใครจะต่อมากกว่านั้นก็ได้นะคะ พอเราได้แขนเสื้อแล้ว ให้ดูตัวงานก่อน นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ พอเราได้แขนเสื้อแล้ว อันนี้ก็จะเป็นคอ เราจะเห็นว่าอันนี้เป็นคอเดิมๆเลยนะคะถ้าใครพอใจที่คอตรงนี้ความกว้างของคอเป็นที่พอใจแล้วนะคะเราจะหยุดอยู่ที่ตรงนี้ก็ได้ นะคะแต่สำหรับครูนี้ครูจะทำคอให้มันตื้นขึ้นไป ซึ่งวิธีการทำคอให้มันตื้นขึ้นมันก็มีอยู่หลายวิธีนะคะแต่สำหรับต้นแบบครูจะทำแบบนี้ เราจะเริ่มจากมุมไหนของคอก็ได้นะคะ ครูก็จะถักโซ่ขึ้นมา3ก่อน แล้วก็ทำพอ1คอลงไปในช่อง ครูจะลงพอ1คอลงไปในช่องเนี้ย2ครั้ง แถวแรกนะ เห็นไหมคะครูจะลงไป2ครั้งครบ2แล้วก็ ช่องถัดไป มองเห็นไหม ครบ2แล้วก็ช่องถัดไป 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 มาดูลักษณะงาน นะคะลักษณะงานก็จะเป็นแบบนี้ นะคะเหตุผลก็คือว่าครูจะลดตรงนี้ที่มันย้วยๆให้มันกระชับเข้า ถ้าใครถักตามต้นแบบนะ แถวแรกจะเป็นแบบนี้ นะคะเราขึ้นจุดไหนก็ได้ แถวแรกครูจะทำแบบนี้เพื่อลดไอ้ตัวที่มันย้วยๆเนี่ยให้มันกระชับเข้า เรามาดูลักษณะของงานนะคะเมื่อเราถักเสร็จ เราจะเห็นว่าคอมันก็จะกระชับเข้า นะคะเราก็จะได้งานแบบนี้ ส่วนความยาวของตัวเสื้อนะคะเราสามารถที่จะต่อความยาวของตัวเสื้อได้ตามต้องการนะคะในที่นี้ครูต่อมา2ดอกสำหรับความยาวของตัวเสื้อเนาะแต่ถ้าสมมติว่าใครจะต่อมากกว่า2ดอกก็ได้นะคะอันนี้เอาตามชอบเลย ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับวิธีการถักดอกสี่เหลี่ยมแล้วต่อเป็นตัวเสื้อแบบง่ายๆขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปค่ะ